วันนี้เราจะมาจัด tier list ตัวละครที่น่าตอกที่สุดใน Hazbin Hotel tier ของเราก็คงจะเหมือนเดิมกับทุกๆคลิป ก็มีสูงสุดคือน่าตอก รองลงมาก็แข็งเลย อันดับ สาม ก็ใจเกเร อันดับ สี่ นี่วิปริต อันดับ ห้า นี่หล่อขึ้นเหมือนเดิม อ่า ดึงขึ้นมาสักสองสามตัวก็แล้วกัน อ่า ตัวแรกอลาสเตอร์ ปีศาจวิทยุ อืม เป็นตัวหลักๆของเรื่องเลยนะ เออ คนเนี้ย ซึ่งผมก็ชอบเขานะเขามีดูความเป็นอะไรนะภาคสองเห็นอยู่เป็นมีมีความเป็นจิตวิทยาสาย dark ที่หลอกให้ไอ้หัวทีวีเนี่ยทำสัญญาด้วยอะไรนะ ฉันยอมทำสัญญาให้ก็ได้ แต่ห้ามแตะต้องชาลีมอร์นิ่งสตาร์อะไรนั่นนะเออ อุ้ยได้เลยได้เลยกูไม่แตะกูไม่แตะหรอก <laughs> เออ และผมก็ชอบตัวละครนี้นะเออ ตอนที่เขาร้องเพลงอ่ะ หลังจากที่เขาโดนเอ่อบิดาแห่งหำอันแรกของโลก จัดการไปอ่ะเขาร้องเพลงว่าอะไรนะอืมน้ำคำคุงกินข้าว น้ำสีขาวคุมรอบกาย ดออันแดงอันเสียวนิดโอ้ไม่ใช่ละท่านเซนมังกรฟ้า ท่านเซนอิจิโกะในฐานะที่คุณเป็นสมาชิกของช่องผมผมผมคุณคิดว่าเราจะให้อลาสเตอร์คนนี้อยู่ tier เท่าไหร่ครับ
ผมจะให้อยู่หน้าต่อครับ
เฮ้ย ขอเหตุผลได้ไหมครับ
ผมผมเป็นแอดแอดมินเพจ Vox Tech ครับผม
อ๋อ
ฉะนั้นเราควรเอาลาสเตอร์ไปอยู่หน้าต่อ
อ๋อ อุ้ย คุณเป็นเพจของ ไอ้คุณเป็นแอดมินของเพจบล็อกเทคใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
เฮ้ย ไอ้บริษัทเขาไม่ซื้อใหม่ให้คุณใหม่เลยหรือไงครับทำไมคุณแบบ <laughs> เขานำเรื่องเทคโนโลยีไม่ใช่เหรอครับ
อารมณ์ขึ้นเอ่อช่วงนี้เป็นถ่ายอำนาจครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เออ
อ๋อ คนคนนี้เขาโดนโค่นไปเนี่ย อ๋อ คนนี้มาเป็นแทนใช่ไหม
อ่า มีปัญหากันเขามีปัญหากันในบริษัท
อ๋อมีปัญหากันอ๋อ อ๋อ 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 เฮ้ย
ตอนนี้
ไปเรื่อยเหมือนกันนะเรา
บล็อกสูงส่งเราไม่อยู่แล้ว
ตามที่ท่านสมาชิกท่านเซนอิจิโกะคุโรซากิเป็นคนบอกนะครับจะให้หน้าตอกสำหรับอลาสเตอร์นะครับ เออ ดูคุณจะชอบเรื่องนี้มากเลยนะครับ คุณมีทำไมคุณถึงชอบดูเรื่องนี้ครับ ขอถามได้ไหมครับ
เพราะว่าบ็อกซ์เทมากครับ
อ๋อ ไอหัวเหลี่ยมที่โง่เง่าเบาปัญญาหยิ่งยโสโอหังคิดว่าตัวเองเก่งจะล้มสวรรค์ได้เนี่ยนะ <laughs> สมาคมคุณชอบบล็อกลุมกระทืบกูแล้ว
<laughs>
เอ้า ผมพูดผิดตรงไหน ผมพูดผิดตรงไหน
ไม่ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
<laughs> อ๋อเออไม่ผิดไม่ผิด
อี
ต่อไปชาลีมอร์นิ่งสตาร์เออ ลูกสาวเพียงคนเดียวของลูซิเฟอร์มอร์นิ่งสตาร์เจ้าแห่งนรก เออ เขาคนนี้ก็เป็นตัวเอกที่สำหรับผมรู้สึกว่า มันดูโลกสวยจะไปยังไงก็ไม่รู้ <laughs> มันดูโลกสวยเกินไปอะแต่ก็ก็ดีนะ ชาลีเหรออืม ถ้าใครได้กับเขาเนี่ยก็อ่าได้อะไรนะ ได้เป็นผู้ปกครองนรกเลย แต่เขาเป็นใบใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะเขาเป็นใบใช่ไหมไม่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 ใช่ลำต้นไม่ใช่รากใช่ไหมโอ้ไม่ใช่คนละใบ เออใช่ไหมครับ ทุกคนที่นั่งดูถ่ายทอดสดหน้าตอนนี้ ชาลีมอร์นิ่งสตาร์เขาเป็นไบเซ็กชวลใช่ไหมครับ อืม ก็สำหรับผมเหรอ ชาลีเหรอก็ก็หน้าตาดีนะก็ใช้ได้อยู่นะ อ่าอืม เออ เออก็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  ให้แข็งเลยกันกันโทษฐานโลกสวยเกินไป <laughs> ต่อไป แว็กกี้ เทวดาตกสวรรค์ที่โดนอ่า โดนชาลีเก็บมาและรักษาก็เลยกลายเป็นแฟนกันท่านไหมถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้ ก็ ก็อืมก็เออก็ไปอยู่กับแฟนเขาแหละเออแข็งเลยก็แล้วกันเออ ก็ประมาณนี้ ต่อไป มาโอ้เอาป้ารูลงไปก่อนก็แล้วกันเออ Angel Dust เออเชื่อเปล่าตัวละครที่ผมไม่ไม่ไม่ค่อยได้สนใจอะไรเท่าไหร่นะแต่แต่ไปเห็นตอนไอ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 ซีซั่นสองที่เขาร้องเพลงอะไอ I love your fudge อะไรนั่นอะเอ้ยมันก็สวยใช้ได้นะเนี่ยมันก็มันก็น่าตอกใช้ได้เลยเนี่ย เขาเป็นเขาเป็นเอ่อคนขายตัวในนรกใช่ไหมดาดาราหนังโป๊เออ เขาเป็นแมงมุมเป็น furry ด้วยเออเป็น furry ด้วยก็ก็ใช้ได้นะก็น่าตอกดีครับอืม ก็เอาไปครับสมกับเป็นดาราหนังโป๊อันดับหนึ่งคนต่อไป วอล์กเออไอ้มันหน้ามันโหนกเออ คิดว่าเก่งนักเก่งหนาหรือไงไอ้ชั่วช้าสามันระยำซ้ำโอ้ย แต่เอ้ยแต่แต่ขอชมเรื่องนี้ก่อนนะเรื่องนี้ ร้องเพลงได้ดีทำเพลงได้ดีมากเออบอกเลยร้องเพลงได้ดีมากผมชอบมากเรื่องนี้ เออพูดไปพูดมานึกถึงไอ้ตอนที่ย้อนเป็นอดีตอดีตย้อนอดีตของไอ้บล็อกอะเออที่เป็นมนุษย์นะผมจับสังเกตเรื่องนี้ได้เพิ่งรู้ว่าตัวละครมันมีสี่นิ้ว <laughs> เออไอ้ไอ้เราเห็นปีศาจทั่วไปอ่ะมันมันก็มีสี่ปกตินั่นแหละเออแต่เป็นมนุษย์ทำไมมันยังมีมันยังมีสี่เหมือนเดิม <laughs> มันยังมีสี่เหมือนเดิมอ่ะเป็นมนุษย์ก็ยังมีสี่อ่ะหมายความว่าไงเนี่ยฮะอืม เออทุกคนมีเหตุผลไหมครับทุกคนมีเหตุผลไหมครับว่าทำไมทำไมอ่า เรื่องนี้ถึงมีสามนิ้วเอ้ยถึงมีสี่นิ้วทั้งที่มันควรเป็นห้านิ้ว <laughs> เป็นปีศาจยังพอว่านะเออ แต่เป็นมนุษย์มันดันดันดันมีสี่นิ้วด้วยนี่สิ เพราะอ้ายมาสี่คน อาจจะเพราะว่าวาดง่ายมั้งนะครับเออว่ะใช่สี่นิ้วก็วาดง่ายจริงๆนะ เพราะเขาคือ Fantastic Four เออผมรู้ง่ายๆครับที่ว่าทำไมมันถึงมีสี่นิ้วเออง่ายๆครับเพราะมันเป็นการ์ตูน <laughs> ใจเกเรกันแล้วกัน ว้าว เออ เป็นคู่หูเขามั้งเนี่ยเป็นตัวมอสเออหรือเปล่าว่าผีเสื้อกลางคืนตัวมอสนะเออก็ ก็ใจเก <laughs> ใจเกเรไป คนต่อไปเวลเวตเออแก๊งวีนี่นี่วีแก๊งวีเออเวลเวต ก็ นึกถึงฉากที่เขาไปประชุม Overlord ครั้งแรกอะ ที่ว่าไปหาเรื่องพวกคามิล่ากับเซเทียลอะเฮ้ยกูหาเรื่องกูหาเรื่องนี่แก่แล้วมึงแก่ใช่ไหมไอ้แมงมุมมึงแก่แล้วโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะอะไรที่จำได้เลยตอนนั้นอะเออผมคิดในใจอุ้ยถ้าตอนนั้นป๋าแกแบบไม่ไม่ไม่มีความเยือกเย็นและต่อยหน้ามันนี่อุ้ยตายมึง <laughs> ถ้าจะไม่ผิดป๋าแกเป็น Overlord ที่แกร่งที่สุดใช่ไหมอยู่มานานที่สุดแล้วด้วยเออก็น่าจะแกร่งจริงถ้าตอนนั้นแกขาดสติอุ้ยแม่งเอ้ยเด็กเรียนเหรอก็ตบแม่งเลยตบเปี้ยตายแน่มึงไม่เหลือ <laughs> ก็ อืม เอาไปแข็งเลยก็แล้วกันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ มันเป็นตุ๊กตาที่แบบเอาพี่ผลิตไป <laughs>
คูดขวย
เออเอาต่อไปเอาลูซิเฟอร์ขึ้นมาลิลิต ลู รูทเอออดัม ลูซิเฟอร์มอร์นิ่งสตาร์เออปีศาจที่ทำให้มนุษย์อย่างพวกเรามีบาปจนถึงปัจจุบันนี้ แต่ผมชอบอย่างหนึ่งอะป้าแกมันดูปัญญาอ่อนดีเป็นลูกซึมเศร้าอะไรชอบเป็ด <laughs> ชอบเป็ดตัวละครมันดูตลกดีอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แต่แต่แอบสงสารป๋าแกตอนที่ว่าไปขู่วอกอะเออแล้วโดนชาลีบอกว่าเฮ้ยมึงมายุ่งอะไรไอ้พ่อโง่ไม่ใช่ไม่ได้แรงขนาดนั้นเออแกก็ซึมไปเลยแล้วก็โดนบล็อก <laughs> แล้วก็โดนบล็อกหลอกไอ้นั่นน่ะแบบเออคือว่าพ่อคะมาหาหนูหน่อยค่ะโอ้ได้เลยลูกได้เลยลูกเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปหาเดี๋ยวลูกไปหาเออแม่งจริงแม่งไอ้วอกมันปลอมเสียงเอา วอกคอเซนเตอร์ลุง ลูแก่แล้วโดนหลอกเออเหมือนเหมือน <laughs> ก็เหมือนจริงๆนะเอ้ยไอ้วอกมันทำงานอยู่ที่ไอ้ กัมพูชาหรือเปล่าเป็นสแกมเมอร์ <laughs> เอาขอเชิญท่านเซน อาชิขึ้นมาได้เลยครับว่าคุณจะให้ ลูซิเฟอร์คนนี้อยู่ tier ไหนกันแน่
ผมให้เขาอยู่ tier หน้าต่อครับเพราะว่าเขาสามารถเปลี่ยนร่างเป็นสัตว์ต่างๆได้
อ๋อแล้วทำไมคุณถึงโดนใจล่ะเขาเปลี่ยนเป็นสัตว์ที่คุณชอบหรือไง
บางทีเขาอาจจะเปลี่ยนเป็นมนุษย์เฟย์บอยได้นะครับ
อ๋อ เฮ้ยคุณชอบเฟรมบอยเหรอ
เปล่าครับผมพูดเอาใจคุณเฉย
อ๋อ อ๋อพูดเอาใจผมเหลียแข้งเดียวครับผมอย่างนั้นเลย เฮ้ยอยู่เป็นนะเราเนี่ย อ๋อหน้าตอกใช่ไหมเออ อ๋ออ๋อหน้าตอกรู้สึกว่าให้หลังอันนี้ก็แล้วกันเออ ต่อไปก็ลิลิธแม่ของชาลีเออ ซึ่งเป็นตัวละครที่ปริศนามากแล้วอีกอย่างหนึ่ง ซีซั่นแรกๆอ่ะไม่ว่าใครก็ตามต้องคิดว่าไอ้อลาเตอร์นี่ทำสัญญากับไอ้ ไอ้ลิลิธแน่แต่แม่งไม่ใช่ ลิลิธนี่เขาเป็นคนที่มีพลังน่าจะแกร่งอยู่นะเออเป็นปริศนามากเลยลูกโทรไปก็ไม่รับเออหัวโทรไปก็ไม่รับส่งข้อความไปก็ไม่รับ เจ๊แกอาจจะโดนคอลเซ็นเตอร์หลอกบ่อยแล้วก็กลัวว่าไอ้บล็อกจะปลอมเสียงเป็นสองคนนี้หรือเปล่า เจ๊แกเลยไม่รับสายใครเลย <laughs> และตอนจบซีซั่นสองเออตอนจบซีซั่นสองแกโทรมาหาลูกแกเออ เออ <laughs> นึกถึงมีมที่ฟ้าไอเขาชอบเล่นกันนะอะไรนะไอ้บล็อกสรุปแล้วไม่ใช่ลิลิธโทรมาแต่เป็นไอ้บล็อกปลอมเสียงเป็น <laughs> เป็นลิลิธโทรมาหลอกชาลีอันนี้พีคกว่าเดิมอีกนะเนี่ยเออ <laughs> สำหรับผมเลยลิลิธเหรอเฮ้ยก็ใช้ได้นะลิลิธนี่ดีนะก็ รุ่นเจแบบเจเลยก็อ่า หลังแองเจิลก็แล้วกันเออหลังแองเจิลดัตไปก็แล้วกัน ต่อไป ลูทเออ องครักษ์เทวดาสลิมของอดัมมนุษย์คนแรกของโลกเออ ก็นิสัยก็ดูเลวดี <laughs> เลวมากๆท่านเซนเชพเพิร์ดจูอิจิหนึ่งในห้าผู้เฒ่าที่ยังหลงเหลือคนสุดท้ายคุณคิดว่าตัวละครลูทคนนี้ ควรไปอยู่ tier ไหนครับในสำหรับคุณ
อืมสำหรับรูทเนี่ย ผมเป็นหนึ่ง คนที่ชอบรูทมากเลยนะครับเนี่ยสำหรับผมผมชอบมาก
เอ้ย เอ้ยเพราะอะไรเลยครับ
เพราะว่า เพราะเขาหล่อเขาเท่
อ๋อ
เขามีอุดมการณ์
อ๋อ โอ้ยแบบเป็นทอมบอยแก่งๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นู่นแน่นอนเฮ้ย
อืม
ให้แข็งเลยเหรอครับ
โอ้แต่ผมเห็นต่างกับคุณนิดนึงอะ
เฮ้ย
ผมให้หน้าตอก <laughs> มันหน้าตามีความเป็นคนมากที่สุดในบรรดาทุกตัวแล้วเนี่ย
งั้นเหรอครับ งั้นหน้าต่อก็ได้ครับ
เออผมว่าหน้าตอกอืม
อย่างน้อยก็เขาก็ดูเป็นคน
ใช่เขาเป็นคนมากที่สุดในบรรดาตัวอะไรก็ไม่รู้บ้างเนี่ย ก็ หน้าตอกครับอืมคาเมล่าคามายเออเขาเป็นเจ้าแม่เป็น overlord น่าจะแข็งแกร่งเป็นอันดับสองแล้วบ้างในนรกผลิตอาวุธต่างๆมากมายในการต่อกรกับเหล่านางฟ้าและเทวดา เออ ก็อืมก็ดีนะแกก็สวยนะแกมีลูกเลยนะเออเอ้ยได้แม่แถมลูกก็เปล่าเนี่ย
โอ้แน่นอนครับผมก็คิดอย่างนั้นอยู่เลย
<laughs> คาเมล่าคามายคุณให้อยู่อันดับไหนครับคุณเซนชัปเพิร์ดจูอิจิ
สำหรับผมเหรอ
อืม
ผมชอบอะไรที่มันดูแกร่งแกร่ง
อ๋อ
อะไรที่มันดูแบบฟันมันมากๆโอ้นี่แหละแซ่บอีหลี
อ๋อ โอ้ อุ้ยแก่งๆใช่ไหมอุ้ยคนนี้ก็คงไม่พลาดแก่งมากแซ่บๆมันๆปากนี่อุ้ย ขี้คุยขี้คุยด่าเจ็บด้วยคุณนี่ใจตรงรสนิยมคุณมากเลยนะครับคุณอีจีครับ
โอ้โห โอ้โหคนนี้รุ่นอันนี้พ่อพ่อทุกคนเลยนะครับเนี่ย
เออเพราะทุกคนหำอันแรกของโลก <laughs> สำหรับผมเหรอก็ดีแก่งดีเอาลองแอนเจลก็แล้วกันเออต่อไปอดัมมนุษย์คนแรกของโลกเออบิดาของพวกเราพ่อของพวกเราทุกคนแม่งปากแซ่บมากเออด่ามั่วเลยแต่ชอบที่พี่แกขิงว่าพวกมึงเกิดมาจากหำกูพวกมึงควรนับถือหำกูเซ่ <laughs> กูก็หำอันแรกของโลก <laughs> เออถ้าพูดถึงอดัมในเรื่องถึงอดัมในมหาศึกคนจนเทพถ้าอดัมในมหาศึกคนจนเทพเอ่อไปลงสนามและพูดพูดว่า พวกแกทุกคนนะเกิดมาจากหำของฉันนะ <laughs> มันจะเป็นยังไงมันจะฮาขึ้นฮาขึ้นเฮ้ยแต่ผมชอบนะมัน มันมันมันดูกวนตีนดีอะชอบมันมันมันดีมันดูสะทุนดี <laughs> ก็ ใจเกเรก็เลยกันเออเออให้เขาใจเกเรสูงสุดแล้วเพราะเขาเป็นเอ่อ ผู้ชายคนแรกของโลก เซเทียลเออฟอสซิลที่อยู่มานานแสนนานที่ เวลเวตพูด เออผมจำได้เลยตอนที่แกแกเจอกับอลาสเตอร์แกพูดว่าหมาสีแม่มึงโอ้ไม่ใช่ก็นั่นแหละเออชอบแกเท่ดีนะชอบชอบชอบแต่ถ้าให้มีอะไรด้วยเลยก็ <laughs> ขอโทษนะครับลูกพี่ครับเอาวิปริตไป <laughs> ต่อไปเราทูตสวรรค์เออเราคนที่อยู่บนสวงสวรรค์ คนนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นลูกของอาดัมเออ ซึ่งอ่ามันชื่ออะไรนะเออจำไม่ได้เหมือนกันทุกคนครับคนนี้เขาชื่ออะไรอย่างนั้นเหรอครับเออคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ คนนี้ก็ลูกอดัมก็นิสัยก็เออออกจากตรงข้ามกับพ่อเออเป็นคนดีแล้วก็ไม่กล้าสู้เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ก็เออน่ารักดีเป็นคนดีด้วยเออ ก็ใจเกเรก็แล้วกันไปอยู่กับพ่อไป เซรา เซราฟิมขั้นสูงเทวทูตชั้นสูงเออ ก็เจ๊แกก็ ก็ดีนะใหญ่ดี เออ อืมอ่าแข็งเลย เอมิลี่เออหน้าตอก <laughs> เฮ้ยพี่พี่จะทำเด็กแล้วครับพี่เฮ้ยไม่เด็กแล้วนะเนี่ยมันเป็นเทวทูตได้เนี่ยมันต้องอยู่มานานหลายล้านปีนะเนี่ย อะไรนะเปโดแบบถูกกฎหมายเออไม่ติดคุกไม่ติดคุก ก็อืม สำหรับผมก็แข็งเลยนั่นแหละไปเออแข็งเลย อู้คนนี้ พระวจนะของพระเจ้าเออสวยสวยเจ๊แบบเจ๊จริงๆอ่ะเอออ่านี่นี่อันนี้คือสภาพผมเลยแบบถ้าเห็นเจ๊แกแบบ มาเอ้ยตัวใหญ่ใหญ่ อืมอยากให้เจ๊แกล้มทับจริงๆเอากูจะเล่นของสูงซะแล้ว ของสูงที่สูงจริงๆนะสูงจริงๆอะกี่เมตรสามเมตรสี่เมตรเลยมั้ง สูงทั้งตำแหน่งแล้วก็สูงทั้งอ่า ความสูงเออก็ เออเจ๊แกสวยนะอุ้ยสวยมากอ่ะเออ เออแล้วได้เห็นทฤษฎีผ่านๆมั้งว่า ไอ้ที่ลูซิเฟอร์ชอบเป็ดเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเจ๊แกก็ได้เจ๊เจ๊แกอาจจะเป็นคนที่ใจดีมากจะทำให้ลูซิเฟอร์ชอบเป็ดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเออไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะทุกคนคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เพื่อดึงยอดอัลกอริทึมของ YouTube สวยมากเลยชอบชอบชอบแกแบบแกเป็นเจ๊แบบเจ๊ใหญ่ๆอ่า อ่าให้สูงกว่าแอนเจลดัตกันเลย เซอร์แพนเทรียสเออ ผมชอบมากเลยไอเนี่ยตอนที่แบบเออฉันจะทำเพื่อทุกคน ขับเรือรบไปไปหาอดัมอ่ะแม่งโดนอดัมสอยตูมตายไอ้เหี้ยตอนนั้นก็โคตรตลกมากเลยนั่งขำแบบขำกลางเลยอ่ะ อดัมบอกโอ้เกือบไปแล้ว เออเซอร์แพนเทรียสครับเออใจเกเรครับเออไม่ใช่เกเรวิปริต อืม คนนี้เชอรี่เชอรี่บอมเออ ก็ สาวตาเดียว ก็ แข็งเลยก็แล้วกันเออ คนนี้ ลีน่าจังโอ้ไม่ใช่ อ่า อืมแมมซี่ ใช่ป่าวะ ใช่แมมซี่ไหมครับทุกคนที่นั่งชม รายการสดอยู่ตอนนี้มันชื่อแมมซี่ใช่ไหม
ชื่อเมมซี่ครับ
เออเอออันนี้แมมซี่ อ่า ท่านเซนยาโนะเชิญครับ
อ่าครับสวัสดีครับ
เออ คุณคิดว่าตัวไหนที่อ้าวคุณเลือกมาสักตัวก็แล้วกันคุณจะให้ตัวไหนอยู่ tier ไหนครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมขอเลือกก่อน
เออคุณเคยดูไหมครับเนี่ยเรื่องนี้
ครับตามใจเลยครับเพราะผมเองเองก็ ไม่เลือก
เออ เฮ้ยกูทนไม่ไหวแล้วเฮ้ยไอ้สัญญาโนกูให้มึงเลือกแค่ตัวเดียวแต่มึงเข้าใจยากขนาดนี้ฮะเฮ้ยมึงเห็นมือกูไหมกูถือมีดเนี่ยถ้ามึงไม่กลัวมีดแล้วก็กูใช้อย่างอื่นแทงแล้วนะ ให้น้องนิฟตี้อยู่ tier ไหนครับ
อืม ให้ แพ้เลยครับ เออ
เฮ้ยเปโด <laughs> ไม่ใช่ นิฟตี้เขาตายนานแล้วปีศาจตอกไม่ไม่ไม่ผิดกฎหมายเออ ก็นิฟตี้เออเขาบอกว่าอยู่แข็งเลย ก็น่าจะประมาณนั้นนั่นแหละแต่ผมเออผมชอบตัวละครนี้นะมันมันดูมันดูปั่นปั่นดีอะมันดูแบบ <laughs> ชอบตอนที่มันเป็นหลอยแทงอดัมอะจ้า <laughs> ตาย <laughs> ชอบชอบนิฟตี้ก็แข็งเลยก็แล้วกันเอาไว้หลังๆก็แล้วตาเดียว ฮักเออมาเวลก็ <laughs> ไม่ใช่ ก็ใจเกเรก็แล้วกันเออ อืม ต่อไปก็โรซี่เออหนึ่งใน Overlord ที่ดูทรงน่าจะแกร่งเป็นอันดับต้นๆเลยมั้ง ถึงสามารถทำให้อลาสเตอร์เป็นปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดในนรกได้เออ เจ๊แกก็เอ้ยชอบนะดูมีสไตล์ดีเออแต่เขาเขาเขาว่าเขามีทฤษฎีว่าที่อลาสเตอร์โดนยิงยิงตายเลยไอ้หลังทำสัญญาเสร็จแล้วยิงตายเลยอาจจะเป็นฝีมือฝีมือป้าแกก็ได้ที่ทำให้อลาสเตอร์ตายเออก็เอ้ยเจ๊แกก็สวยนะ เอาหน้าตอกก็แล้วกัน นี่หน้าตอกอืม ต่อไปแกะวิปริต <laughs> อีเจ๊เจ๊คนนี้มันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงทำไมเสียงเวอร์ชั่นไทยมันเป็นผู้ชาย มันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงมีใครรู้ไหมมันเป็น หรือมันเป็นผู้หญิงไหมแต่มันเขาใช้เสียงเข้มเฉยๆปะ ไอคนนี้อ่ะชื่ออะไรก็ไม่รู้กูจำไม่ได้ด้วยซ้ำ ช่างมันเถอะเอาเอาวิปริต <laughs> มันดูชั่วดีนี่ส่วนคนนี้ทอมเออไปอยู่ด้วยกันไปเออเห็นคู่กันบ่อย ส่วนนี่ อ่าเด็กสเตอร์แบ็กสเตอร์อะไรไม่รู้ไอ้ดำก็อ่า ใจเกเรกัน ไข่เออไข่ที่อยู่กับเซอร์เพนเชียสเพนเทียส เฮ้ยสวัสดีครับคุณ มีปริต อ่าปีเตอร์เออเขาเป็นคนที่เฝ้าประตู แต่ชอบตอนที่มันยั่วรูทแต่ภาคสองกันที่ว่า <laughs> อย่างน้อยฉันก็ไม่โดนลดขั้นเหมือนใครบางคนอะไรอย่างงี้ เออพูดถึงรูทแล้วนึกถึงตอนฉากนั้นน่ะฉากไอ้ที่เขามั่นหน้ามากเลยที่บอกว่าในฐานะของหัวหน้าเทวดาคนใหม่ฉันจะจัดการพวกมันให้หมดเลย พระวจนะของพระเจ้าฮะอะไรนะพูดอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรเลยไม่ใช่ฉันจะให้เออไอ้นี่ต่างหากเราเป็น <laughs> และนี่ก็ขำ <laughs> ใจเกเรก็ต่อไปก็อันนี้มันชื่ออะไรชื่อไอ้หมูอะไรไม่รู้วิปริตเออคนนี้แมวไม่รู้ตัวอะไรก็เหมือนกันอ่าวิปริต ก็ ประมาณนี้ในการจัด tier list ตัวละครที่น่าตอกที่สุดใน Hazbin Hotel เออ หน้าต่อของผมก็มีลูทเอออันดับเอ่อลูทอันดับหนึ่งอันดับสองพระวจนะของพระเจ้าอันดับสามเนี่ย Angel Dust อันดับสี่โรซี่อันดับห้าคาเมล่าคามายอันดับหก อ่าลิลิธอันดับเจ็ดเอ่ออลาสเตอร์อันดับแปดลูซิเฟอร์แข็งเลยก็มีเซล่าอ่า ชาลี แว็กกี้เอมิลี่เชอร์รี่นิฟตี้เจเกเลก็ประมาณนี้ตัวละครเหล่าผู้ชายส่วนใหญ่วิปริตก็ตามนั้น และทุกคนล่ะครับมีตัวละครที่น่าตอกสามอันดับแรกหรือเปล่าของผมนั้นก็มีอ่าลูท พระวจนะของพระเจ้าและก็ Angel Dust นะครับเออที่ได้หนึ่ง สอง สามของเรื่อง Hazbin Hotel สำหรับผม และทุกท่านล่ะครับมีไหมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ และพวกคุณล่ะครับที่นั่งชมอยู่มีสามตัวละครที่น่าต่อไหมครับพิมพ์มาได้ ลูทแว็กกี้เซราอ๋อ ลูทเออ ถ้าเอาจริงจริงก็คงเป็นท่านกาย G สามหกเก้า กาย G สามหกเก้าล่างไอเซนโซซึเกะเขาคนนี้จะอยู่ tier ไหนกันแน่ครับทุกคนครับเชิญเลือกมาได้เลยครับหน้าตอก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  tier พิเศษ หน้าตอกโอเค หน้าตอกหน้าตอก yes โหดเฮ้ยก็หลายเสียงบอกว่าหน้าตอกนะครับก็ เอาไว้หน้าตอกก็แล้วกันไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะครับไม่เกี่ยว หน้าตอกโอเคครับตามนั้นเฮ้ยจบแล้วใช่ไหมครับคุณโปรดิวเซอร์ เฮ้ยก็ใช่แล้ว วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้กันนะทุกคนเอาละทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านได้ เฮ้ยกลับบ้านไปนอนดีกว่าหืมเอ๊ะ ใครโทรมาล่ะเนี่ยฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีครับพี่กาย
อ๋อยอดดวงใจของพี่นี่เองมีอะไรเหรอ อ๋ออ๋อจะให้พี่ไปหาเหรอที่ไหนอ่ะ อ๋อได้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 จะส่งที่อยู่มาทาง message ใช่ไหม ได้ได้ได้เดี๋ยวผมไปหานะ เออเออได้ครับได้ครับอืมน่ารักมากเลยครับครับครับเดี๋ยวไปหาครับได้ครับได้ครับ
เอ๊ะพี่คุยใครอะ
เฮ้ยเชอะไม่ต้องมายุ่งเลยไอ้น้องถอยไปเลยแล้ว <laughs> กลับบ้านดีกว่า เฮ้ยแต่จะว่าไปเมื่อกี้คุยกับใครอย่างนั้นเหรอ อ๋ออ๋อครับครับคุณโปรดิวเซอร์เมื่อกี้คุยกับคนที่บ้านนะครับ
เฮ้ยสองมาตรฐาน
แล้วที่อยู่ที่เขาส่งมาเนี่ยมันคืออะไรกันวะเนี่ย เดินตรงไปห้าร้อยแปดสิบห้าก้าวแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกสามทีแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เดินตรงไปแล้วก็เดินขึ้นไปทางเหนือแล้วก็เฉียงลงไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็เดินตรงไปอีกห้าสิบแปดก้าวแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายตีลังกากลับหลังช่างหัวมันก็แล้วกันเอาเป็นว่าตอนนี้กูมาถึงที่สถานที่นัดได้ก็แค่นั้นก็พอแล้ว <laughs> นี่ยอดดวงใจของผมอยู่ไหมครับ อยู่ไหมนี่ตัวเล็กที่รักอยู่ไหมเนี่ย อะไรทำไมมันมืดจังวะนัดมาที่ทำไมวะเนี่ยน่ากลัวชะมัดญาติเลย ที่รักตัวเล็กยอดดวงใจอยู่ไหมเนี่ย
พี่ครับทางนี้ครับ
อ๋ออยู่เท่านั้นเองเหรอแล้วทำไมที่นี่มันเปลี่ยวและมันดูน่ากลัวจังเลยเนี่ยมันมืดเนี่ยน้องมีอะไรเซอร์ไพรส์พี่หรือเปล่าเนี่ยน่ากลัวจังเลย
อ๋อ ก็มีอะไรเซอร์ไพรส์พี่อยู่แล้วล่ะครับ การที่ล่อพี่มาไปเปียวแบบนี้ก็เพราะเหตุผลง่ายๆ เพราะที่เราจะหลอกจับพี่ยังไงล่ะ
แหมตัวเล็กของพี่ชอบแบบ บี ดี เอส เอ็ม ก็ไม่บอกเออ
<laughs> นั่นสินะก็ผมน่ะชอบแบบ บี ดี เอส เอ็ม ที่สุดเลยล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่แกเป็นใครเนี่ย
แหมแหมแหม นั่นสินะครับ ก็ผมน่ะ
คือ เอฟ บี ไอ ยังไงล่ะ <laughs> เฮ้ย
พี่ครับพี่ครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋ออ๋อ ไม่มีอะไรหรอกก็แค่ฝันร้ายนะ
ก็ขอให้ฝันร้ายกลายเป็นดีนะครับยอดดวงใจของผม
อ๋อ อืมอืม น้ำคำคุงกินข้าว น้ำสีขาวคุมรอบกาย ดออันแดงอันสี